เออคือ ยังไงเนี่ย
ไม่ยังไงหรอก ท่านก็นอนไปเถอะ เดี๋ยวฉันเฝ้าท่านเอง
เฝ้า เฝ้าทำไม เฝ้าจากอะไร
จากอันตรายทั้งปวง
มันจะหลับได้ยังไง ก็มีคนนั่งจ้องตลอดอยู่อย่างเงี้ย
ปกติตอนท่านนอนลำพัง ผีในห้องก็ยืนจ้องท่าน ท่านยังหลับได้เลย
ฮะ ตลกละ
ท่านนอนพักผ่อนเถอะ ฉันไม่ง่วง ฉันอยู่เฝ้าท่านเอง
เฝ้าอะไร งั้นฝันดีแล้วกัน แล้วก็ อย่าขโมยของในห้องด้วยล่ะ
ราตรีสวัสดิ์นะ ท่านโย แล้วรุ่งเช้าพบกันใหม่
ฉันไม่ง่วง เดี๋ยวฉันเฝ้าท่านเอง <laughs>
รอยไม้กางเขน เป๊ะเลย
เฮ้ย
ตื่นแล้วเหรอท่านโย
เออ <laughs>